Roithai Idea
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Roithai Idea อีกแล้วนะครับ วันนี้กับภารกิจเมนูโปรดประจำบ้าน หลายคนคงนึกถึงเมนูแรกถ้าจะสั่งอาหารจานเดียวเนี่ยคือข้าวผัดกระเพรากลายเป็นเมนูพิเศษครับ กับเมนูลิงกินี่ผัดกระเพราหมูฝอย เอาหอมใหญ่กระเทียมลงไปผัดในน้ำมันมะกอกนะครับ เมนูนี้นะฮะต้องใช้ไฟแรงนะครับ ผัดอย่างรวดเร็ว อย่างเส้นลิงกินี่เนี่ยนะครับ เราจะต้มแบบไม่ได้สุกไปจนถึงข้างในมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าสุกเกินไปในเวลาผัดเนี่ยมันจะเละ รอยไทยผัดกระเพรา ปรับรสปรุงรสได้ด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยนะครับ เท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนำเส้นที่เราผัดจัดใส่จาน หมูฝอยเนี่ยฮะ ปั้นให้เป็น ก้อนๆนะฮะ แล้วท็อป ลงบน เส้นลิงกินี่ของเราโหระพาทอดกรอบเนี่ยโรย เติมพริกแดงลงไปนะครับ เพิ่มสีสันให้กับเมนูจานนี้ของเราให้สดใสขึ้นนะครับ และจานนี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟ ให้คุณแล้วครับ เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ และผมเชื่อว่าเมนูนี้จะกลายเป็นเมนูโปรดของคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะที่แสนอร่อยและทำง่ายจริงๆนะครับ ติดตามไอเดียในการทำนะฮะอาหารอร่อยและง่ายแบบนี้ได้ในรอยไทยไอเดียที่นำเสนอเป็นประจำนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Ampolfood.